สายป่าน กับโคราช เสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย
ลงลง ยิ่งจะขึ้นลงยากอยู่อย่าวิ่งหลายรอบนักเลย
เวทีนะเวที เอาทำให้กูเกือบงวยอีกแก้ว
อะไรแปลว่าโงย
ล้มนี่แหละ เฮ้ยมึงเป็นใครมาขวางทางไว้นี่
นี่มาอะไรกัน ชาวบ้านก็เยอะแยะเต็มไปหมด แต่นี่อะไรมาไล่ปั้มผู้หญิงแบบนี้ ไม่อายชาวบ้านชาวช่องไม่อายหมูอายหมาเขาเลย
จะอายทำไมในเมื่อพี่กำลังได้อารมณ์ หมูเข้าหามอย่าเอาคานเข้ามาสอนไม่เกี่ยวกับมึงหลีกทางไป
ถ้าหากว่าไม่หลีกเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่า
งั้นก็ลองดู
มา
ระวังตัวนะคะคุณ
หน้าหนาวก็หอนหน้าร้อนก็เห่าจริงนะไอเรา ดาวร้าย
ได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ได้ได้มาอะไรมามึงเสียงดีขึ้นเยอะเลยนะ
เสียงดีอะไรไม่มีแรงแล้ว
อย่าว่าแต่มึงกูวิ่งสามรอบกูก็หอบคือกันนะเว้ย
ถ้าได้อีกพวงนี่ผมมีเสียงเลยนะแม่
แค่พวงเดียวก็ให้มันได้สิทิศ
หน้าหนาวก็หอนหน้าร้อนก็เห่า จริงนะไอเรา ดาวร้าย ไม่ว่าลูกเขาเมียใคร มาทำกระหายห้ำหัน
บอกเกียรติขจรฟังเจรจานี่บอกเกียรติขจรฟังเจรจาเดี๋ยวมึงต้องภาวะละวันไหว
ทำไม
เพราะวิยดาพี่นี้อยากได้เพราะวิยดาพี่นี้อยากได้แต่มาเอ่ยความหมายละบีบคั้น
อยากได้คนเดียวเหรอ
ไอ้นี่มึงกูต้องเอาก่อนอยู่แล้ว
ดำดำเหี่ยวเหี่ยวเขาไม่ชอบหรอก
โอ้โห ที่พี่ไล่ปั๊มเพราะพี่อยากเป็นป๋าที่พี่ไล่ปั๊มเพราะพี่อยากเป็นป๋า
อีกหน่อยหมูหมา เซ็ตมัน มา
การต่อสู้ระหว่างมหาโจรสายป่านพร้อมด้วย
เฮ้ย สีชมพูฉันจอง
ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครจะเป็น ฝากชมครับติดตามชมกันต่อไป
ตายแล้ว ไม่เป็นอะไรกันใช่ไหมเนี่ย
นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แหนนี่เอง
ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เอ่อคุณคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาช่วยชีวิตฉันเอาไว้
อุ้ยตายตาย
ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยพวกฉันคงแย่แน่ๆเลยค่ะ
ดูสิแม่ หน้าก็หวานเสียงก็หวานแถมยังมาทำตาหวานใส่ฉันอีก จะไม่ให้คิดอะไรได้ยังไงเล่า
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตาหวานหรือง่วงจ๊ะ
<laughs> ไม่ได้ง่วงมันเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
ใช่
มันเป็นธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติว่าสั้น
เดี๋ยวก่อนนี่ไปเดินอีท่าไหนถึงโดนเขาไล่ปั้มมาเนี่ย
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่งเจอครั้งแรกก็ไล่ปลุกปั้มมาเลย หื่นกามด้วยน่ากลัวมากเลย
โอ้โหดูสิเนี่ยใจร้ายจังเลยมาทำผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้ได้ยังไงดูสิตัวเล็กๆทั้งสามคน
นั่นสิ ยิ่งคนนู้นนะมันจะเอาให้ได้เลยนะ
ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบไปยืนให้แม่เขาเห็นหน่อย
โชว์ความสวยสิ
โอ้โหฝรั่งด้วย
<laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเหรอ มีสักครึ่งลูกไหม
พ่อเป็นอะไร
เป็นใบ้เหรอจ๊ะ
เขาไม่มีไมค์ไง
เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อเป็นอะไร
ออสเตรเลีย
แม่ล่ะ
แม่คนไทยค่ะ
พ่อเป็นฝรั่งครับ แม่เป็นเศษฝรั่ง
พ่อเป็นฝรั่ง
เล่นเล่นตะแม่นั่งอึ้งอย่างนี้เลย เออฉันจะขอแนะนำตัวนะฉันเองเนี่ยมีชื่อว่าสมชาย
เออฉันเองเนี่ยมีชื่อว่าทับทิมค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีที่รู้จักครับ
ค่ะ
เออว่าแต่ว่าทัพทิมมากันสามสาวแบบเนี้ยแสดงว่าไม่มีผู้ชายคอยคุ้มครองใช่ไหมจ๊ะ
ไม่มีหรอกค่ะ ทับทิมเนี่ยแค่เป็นผู้หญิงบ้านนอกเป็นคนจนๆผู้ชายที่ไหนเขาจะมารักจริงล่ะคะ
ไม่แน่หรอกจ้าอาจจะมีก็ได้แต่หนูมองไม่เห็นเอง
<laughs> มองไม่เห็นเลยใครเขารักจริง เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าไม่รวยเนี่ยเขาไม่จริงใจหรอก หายากนะผู้ชายสมัยเนี่ยที่ไม่เจ้าชู้นะแม่ หลังโลงก็แบบนี้แหละ
ฮะไอ้มือกองใช่ไหม
<laughs> เรานั่นแหละ
ตายแล้วหากินไม่ได้แล้ว หนู
ว่ายังไงคะ
ว่าแต่ว่าคนคุ้มครองก็ไม่มีแล้วไอ้นั่นล่ะมีไหม
ไอ้นั่นอะไรอะคะไอ้นั่นน่ะ
ก็ไอ้นั่นน่ะนะ
อะไรล่ะไอ้นั่นน่ะนะน่ะ
ผัวนั่นน่ะ
โอ๊ยไม่มี
ผัวไม่มี
ไม่มีหรอก
เหมือนกันเลยพี่ก็ไม่มีผัว นี่ไงเป็นกระเทยกบขาวซะเลย เป็นไงเป็นไงดูเอาไว้ไอ้พวกข้างหลัง เออถ้าหากยังไม่มีเนี่ยพี่ขอฝากหัวใจตัวน้อยๆไว้ให้กับเธอได้ไหมจ๊ะ
จะฝากหัวใจเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นี่เพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็ทำปากหวานเลยถ้าเกิดจะมาฝากหัวใจเนี่ยต้องขอไว้พิจารณาก่อนนะ
คิดไวๆนะ
ประมาณสามปีแล้วกัน
สามปีโอเคพ้นคุกพอดี สุขหรือไทยยามเมื่อได้ อยู่ใกล้เธอ
หวานจริงเออเพลอกลัวใจรักไม่จริง
โอ้ควันตาเจ้ายาประวิง
เกรงยิ่งร้ายยิ่งใจชาย
พี่ขอรับรอง จะรักน้องจนชีพมาลาย
ช่างหวานลิ้นกินตายพี่อย่าได้ไม้ทดลอง
โอ้ใจเอ่ยไม่เคยเป็นของ
รักจริงหวังจองน้องต้องดูใจ
เอามีดมาพี่จะพา ใจให้ดู
อุ้ยเลือดไหลพลู มองดูหน้าเสียวใจ
ให้ควันตาเจ้าพาดูใจ
มีวิธีเลือกใหม่อย่าได้ ใจร้าย
โปรดแนะนำจะทำตามทุกขั้นตอน
ขอเตือนย้ำคำอ่อนว่าก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไร โปรดได้ บอกมา
สินสอดแสนห้า หามาไวๆ
ตายแล้ว
เป็นอะไร
เอาไปแสนเลยเหรอ
แค่แสนห้าเองบอกแม่เลยแม่เยอะไม่ใช่เหรอ
แม่ครับแสนห้า ทำไมแพงแท้ขอต่อสักหน่อยจะได้ไหม
ได้เดี๋ยวลดให้ก็ได้
เอาขอสักห้าหมื่นเถอะไป
น้อยไปหรือเปล่า
เอามีดมาพี่จะพาใจให้ดู
อุ้ยเลือดไหลพลู มองดูหน้าเสียวใจ
ให้ขวัญตา หลบตาดูใจ
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ใจร้าย
โปรดแนะนำจะทำตามทุกขั้นตอน
ขอเตือนย้ำคำวอนว่าก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าใดโปรดได้บอกมา
สินสอดขอบคุณค่ะ เท่าไหร่ดีนะแม่นะ เอาเท่าไหร่ดี
อย่าถึงล้าน
สินสอด สองหมื่นห้าลดให้ หามา ไวไว
เอาเลขบัญชีมา แม่จ๋า แม่จ๋าหนูได้เมียแล้วนะ
หอมแล้วสองหมื่นห้านะอย่าลืม
จริงเหรอ
ใช่
โอเคโอเคอย่างนี้คุยกันรู้เรื่อง
นี่พี่สมชายกำลังจะไปไหนนะจ๊ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังออกหางานทำพี่เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลยรู้ไหมว่าพี่เรียนอะไรมาพี่เรียนรัฐศาสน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 ศาสตร์เขาเรียกอะไร การปกครองนั่นแหละ พี่เรียนการปกครองมา
อ๋อกำลังจะไปหางานทำ
ใช่
พอดีเนี่ยฉันเนี่ยกำลังจะไปบ้านของคุณหนูพยอมแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าอยู่แถวไหนจะเอาการ์ดเนี่ยไปแจกให้เขา
การ์ดอะไรจ๊ะ
การ์ดงานบวชจ้ะ
การ์ดงานบวช
ใช่แล้ว
แสดงว่าที่บ้านจะมีงานบวช
พี่ชายของทัพทิมจะบวชจ้ะ
นี่พี่เมียของพี่จะบวชอย่างนั้นเหรอ
แหมปากหวานจริงๆเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวพี่จะไปช่วยแจกการ์ดด้วยดีไหมจ๊ะ
ดีจ้ะงั้นเรารีบไปดีกว่านะ
นงรามผู้งามพัก มาหลงรัก เสน่หา หญิงชายได้เกิดมา ต่างฟูมฟัก รวมรักกัน พื้นดินรักแผ่นฟ้า สุริยารักพระจันทร์ กลางคืนรักกลางวันช่างเสกสรรจำนันจา
ทัพทีมครับ จะนำการ์ดไปให้ สาวเจ้าพยอม กลับเจอมารหัวใจดัง มหาโจรสายป่าน
ภูเขา รักแม่ไม้ แลกกันไทยยังรักนาสายน้ำยังรักปลาสกุณา ยังรักรังพึ่งผู้รักดอกไม้เรือแจวพายยังรักฝั่ง ดอกบัวรักบึงบาง โลกล้วนสร้างให้รักกัน ไปเถอะจ้ะ
เจ้าสมชายมีความรักกับสาวเจ้าทัพทีม นำการ์ดไปให้สาวเจ้าพยอม เราขอตัดภาพมาถึงบ้านของพยอมครับ รอการคนเอาการ์ดมาให้ด้วยความเร็วของท้องเรื่องมาแล้วครับ
ไหนพี่นาคบัวพรมบอกว่า
ไปแล้วครับทัพทีมมาหาพยอม
ยังไม่มีใครเอาการ์ดมาให้เลย จะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้งานบวช
ถึงไหนแล้วจ๊ะ
สงสัยจะเป็นหลังนี้แน่ๆเลย เขียนป้ายข้างหน้าบ้านไว้ว่าบ้านของคุณดาวกระจาย เดี๋ยวจะลองเรียกดูว่าจะมีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า เออมีคนอยู่ในบ้านไหมคะ พี่พยอม พี่พยอมจ๋า
จ๋า
เออนั่นเสียงพี่ใช่ไหมคะ
ใคร ใช่จ้า
ขอเข้าไปที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ พอดีมีธุระค่ะ
ได้สิจ้าเข้ามาเลยจ้า
บ้านหลังนี้ละค่ะ
หลังนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วไปไปด้วยกัน
เสียงผู้หญิงด้วยเดี๋ยวพี่เข้าไปก่อนเลย
นี่ <laughs> เจ้าชู้จริงๆเจ้าชู้จริง
โอ้ยดูสิเนี่ยหยอกเล่นแค่นี้เอง
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาทำตาเปรี้ยวตาหวานนะ เดี๋ยวจะหยิกให้หูฉีกเลย
จะมาหาก็ไม่รู้
ไหนดูหน่อยสิ
เหมือนชีวิตจริง
<laughs> เหมือนชีวิตจริง
โอ้ย ไม่น่าเข้ามาเลยน้องเจ้าของ
ทับทิมไหว้ค่ะ
จ้า
ฉันเองมีชื่อว่าทับทิมนะคะ เป็นน้องสาวของพี่นาคบัวพรมค่ะ
อ๋อน้องของพี่นางบัวพรม
ใช่แล้ว
ว่าไงล่ะจ๊ะ
พี่นาคบัวพรมเนี่ยให้เอาการ์ดมาให้พี่จ้ะ
การ์ดมาให้
ใช่แล้วจ้ะ งานบวชน่ะ
โอ้ ขอบคุณมากนะจ๊ะ
จ้ะ อย่าลืมไปนะ
จ้าไม่พลาดแน่นอนจ้ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
จ้าเจอกันจ้ะ
ไปเถอะจ้ะ
ไปเถอะจ้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปส่งมา
<laughs> ไป
แม่นึกว่าเขาจะลืมเราซะแล้วเขาไม่ลืมเรา แต่เอ๊ะจะไปยังไงถ้าพ่อรู้น่ะพ่อต้องว่าแน่ๆเลยเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อยอมน่ะจะรีบอาบน้ำแต่งตัวก่อนที่พ่อจะมาไปช่วยงานพี่นาคบัวพรมจะดีกว่า
ด้วยความรีบร้อนของพยอมครับเธอเอาการ์ดวางเอาไว้การ์ดใบนี้มีความหมายอย่างไรติดตามชมลูกหายไปมาแล้วครับดาวกระจายด้วยความดีใจ
แม่ ดีใจใครจะมาเท่าฉันดาวกระจายคุณโกศลบอกชอบพยอมลูกสาวของฉันจะสู่ขอพยอมเป็นคู่แต่งงานนำข่าวดีมาบอกลูกสาวไม่รู้พยอมมันจะดีใจด้วยหรือเปล่าพยอมพยอมลูกเอ้ย
เรียกไม่ขาน
พ่อมีข่าวดี
แต่ฉับพลันสายตาเห็นการ์ดใบหนึ่งวางอยู่
ซองผ้าป่าซองกฐินวัดไหนเงี้ย รู้ทั้งรู้ว่าบ้านฉันดาวกระจายไม่ช ทำบุญ และดูเสียนะดันส่งซองผ้าป่าซองกฐินมาได้เดี๋ยวอ่านดูหน่อยวัดไหนมันจะทอดกันเมื่อไหร่ นายบัวพรหมเจิมขุนทศขอกราบลาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดเขาขาเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นางทองเจิมขุนทศเจ้าภาพอีทอง บรรลัยแล้วไม่หลับนี่อีทองมันจะบวชไอ้บัวพรหมลูกชายของมันและส่งงานมาถึงพยอมลูกสาวของฉันพยอมมันคงจะไม่ไปไหนมันจะต้องไปงานบวชไอ้นาคบัวพรหมอย่างแน่นอนไอ้ลูกคนนี้สั่งนักสั่งหนาไม่ให้คบหาสมาคมกับครอบครัวของอีทองให้มันรู้ไปว่าแกไปงานบวชไอ้บัวพรหมและแกคอยดูว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
ดาวกระจายบุกงานบวชของพระดาวบัวพรหมอะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมย้อนย้อนถอยหลังคนที่ดีใจก็คือพระดาวบัวพรหมวันนี้จะบวชแล้ว